ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mir สี่ นะครับสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภารกิจประจำวันกันครับ ซึ่งภารกิจนี้จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล ยี่สิบ นะครับ โดยเลเวลตัวละครเราสามารถสังเกตได้จากมุมซ้ายมือของจอนะครับ ตรงนี้ นะมันจะระบุเลเวลตัวละครไว้ และพอเราเลเวล ยี่สิบ ฟังก์ชันตรงนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับในส่วนของภารกิจ แล้วมันก็จะคาดด้วยแถบสีเขียวตรงนี้นะ เขียนว่า Diary นั่นก็คือภารกิจประจำวันนั่นเอง ทีนี้ภารกิจประจำวันเราจะสามารถทำได้ quest ละ สาม ครั้งนะครับ เห็นไหมมันจะเขียนว่ารับภารกิจ ศูนย์ทับสาม แปลว่า หนึ่ง ภารกิจเนี่ยทำได้ สาม ครั้ง สูงสุด ทั้งหมดนี่นะครับทำได้ สามสิบ ครั้ง คือแรกๆเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเลือก quest ที่จะทำ แนะนำให้ทำให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยของพวกนี้ถือว่าเป็นของเริ่มต้นที่จำเป็นมากๆในการที่จะเอามาตีบวก อาวุธตีบวกของต่างๆนานานะครับสำคัญมากเลย แล้วก็การที่เราจะเป็นเลเวล ยี่สิบ ได้เนี่ย ผมคิดว่าผู้เล่นน่าจะเล่นไปได้ เนื้อเรื่องเนี่ยเล่นไปได้ไกลพอสมควรแล้ว น่าจะไปถึงช่วงที่ซังแบกก็คือพี่ชายของเรานี่แหละ นะไปปราบพวกกบฏที่ ลักพาตัวองค์หญิงซอนปาไป เพราะฉะนั้น quest ภารกิจทั่วไปนะครับ ภารกิจประจำวันเนี่ย ของเราน่าจะโผล่อยู่แค่สอง สองสถานที่ ถ้าผู้เล่นใหม่ก็จะวนเวียนอยู่กับหุบเขาแปะก๊วย แนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยต้องทำทุกอันเลยนะครับ ในส่วนของหุบเขาแปะก๊วย แล้วก็ ถ้ามันยังสามารถยังเหลืออีก เราก็สามารถไปต่อได้ในส่วนของตอกหลังปราสาทบิชอน นะครับ ซึ่งมันก็จะยากขึ้นไปอีก ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า quest ไหน เราจะไหวหรือว่าไม่ไหวให้ดูค่าพลังแนะนำนะครับ ตรงนี้สีเขียวเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าค่าพลังลบ ที่แนะนำก็คือ สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วทีนี้เราก็มาดูพลังลบของเรานะครับ เนี่ยอย่างพลังลบของผมเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แปลว่าถ้าไป ภารกิจช่วง สามพัน เนี่ยสบายนะครับ สบายมาก แล้วก็ในส่วนของภารกิจ ในเมืองหุบเขาแปะก๊วยเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเริ่มทำ Diary Quest นะครับ ให้เริ่มทำจาก quest สุดท้ายนี้ก่อน สะสมแก่นพลัง ซึ่งมันง่ายมากเลยครับท่านผู้ชม เราก็คลิกที่ quest นะครับ อันเนี้ย ไม่ต้องกดเดินก็ได้นะ เพราะว่ามันจะพาไปสถานที่ที่ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ การมาฟาร์มหาแก่นพลังนะ ผมแนะนำสถานที่ตรงนี้เลย ตรงนี้มันจะมีทั้งต้นไม้ปีศาจแล้วก็ผีเสื้อ เห็นไหม แล้วตรงนี้เป็นตรงที่ ฟาร์มแก่นพลัง ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ คือจุดแก่นพลังเนี่ยมันเยอะ สามารถวิ่งไปวิ่งมาได้ตลอดเลยเห็นไหม แก่นพลังเนี่ยมันจะเป็นรูปคนแบบนี้นะ เป็นรูปคนแล้วก็มีชีพจรเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดฟาร์มแก่นพลังชั้นดีเลยครับท่านผู้ชม เหลือๆเลยนะเนี่ย เห็นไหม แก่นพลังหมดเลย เราก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็ฟาร์มแล้ว นะ แล้วก็สังเกตนะครับ เขาให้เก็บที่ ยี่สิบ อัน เราก็ฟาร์มแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม มันก็จะขึ้นและแก่นพลังงาน นะครับ ก็รอสักครู่นะ ครบ ยี่สิบ อัน ผมแนะนำว่า quest เนี้ยให้มาทำเป็น quest แรกเลยนะ ภารกิจแรกเลย เพราะมันง่ายมาก นะ คุณทิ้งตัวแล้วคุณจะไปทำอะไรต่อก็ได้นะครับ แต่ว่า พอมันครบ ยี่สิบ เนี่ย คุณต้องมาคลิกกดรับ quest นะ ไม่งั้นมันก็จะเสียเปล่าๆไปเฉยๆ นะครับ ต้องอยู่เฝ้าหน้าจอแป๊บนึง แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของภารกิจต่อมานะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเลย ให้เราทำภารกิจหมีป่าเถื่อนนะครับ เป็นภารกิจที่สอง ทำไมต้องหมีป่าเถื่อน เพราะว่าไอเทมตัวนี้โลหะทมิฬ เป็นไอเทมที่มีความสำคัญมากๆในเกมนี้นะครับ คือในส่วนของการตีบวกอาวุธเนี่ย เราจะได้ใช้ตัวนี้เยอะมาก หมดระดับหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าตีขึ้นไประดับสูงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องทำให้ครบสาม quest เลย สามอัน สามครั้ง ในส่วนของโลหะทมิฬ แล้วที่เหลือ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับ จะไป quest ไหนก่อนก็ได้ แต่ว่าสอง quest เนี้ย ให้ทำเป็นลำดับแรก เผื่อว่าวันไหน มันตรงกับวันที่เราแบบไม่ค่อยจะมีเวลาว่างมากนักในการมาฟาร์มทำภารกิจประจำวัน ก็ขอให้เก็บสองภารกิจนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเป็นภารกิจที่มีความสำคัญมากๆ ในส่วนของของรางวัลทั้งสองอย่างนี้ ในส่วนของแก่นพลังเนี่ยก็เอาไว้ใช้อัพ status นะครับ หรือว่าแม้แต่อัพพลังลมปราณ นะได้ใช้ แล้วก็ในส่วนของ guild clan นะครับ เกมนี้จะเรียกว่า clan ถ้าเราเข้าไปอยู่ใน clan มันก็จะมีให้เราปุ่มกด อัพ พวกค่าต่างๆนะครับ ซึ่งต้องใช้แก่นพลังเนี่ยเยอะมาก นะ เพราะฉะนั้นเกมนี้จำเป็นที่จะต้องฟาร์มแก่นพลังไว้เยอะๆเลย เห็นไหมครับ สิบเจ็ดแล้ว อ่า ใกล้ครบแล้วนะครับทุกคน อ่า อีกหนึ่งอันครับ เนี่ยครับ การฟาร์มของผมชอบมากเลยเกมนี้นะ นี่เต็มแล้วนะครับ เราก็กดรับของ อ่า มันทำได้สามรอบนะ พอดีผมทำไปแล้วสองรอบนะ มันก็จะขึ้น complete นะครับ หลังจากเราทำเสร็จ นี่นะครับ complete ทีนี้เราก็ไปที่ quest ต่อไปเลย เราก็คลิกนะครับ แล้วก็เดิน ทีนี้เราก็ไปตีหมีป่านะครับ หมีป่าเถื่อน นี่นะครับ เราก็มาถึงตรงหมีป่าเถื่อนละ ภารกิจนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับ แนะนำว่ามาทำเลยนะ หลังจากเก็บแก่นพลังครบก็มาที่หมีป่าต่อเลย เห็นไหมครับ เพื่อนเก็บเยอะแยะเลยนะครับ มีเพื่อนเยอะแยะ แต่ว่าถ้ามีคนเยอะๆแบบนี้เราจะเสียเปรียบอาชีพพวกแม่มดกับเซียนเต๋านะ เพราะว่าพวกนี้มันโจมตีระยะไกล พอมันยิงยิงฟันฟันดาบไปนะครับ เรายังวิ่งไปไม่ถึงม่อนอ่ะ ม่อนมันตายแล้ว เราจะเสียเปรียบเขาตรงนี้แหละ เห็นไหม แล้วทีนี้นะครับ พอเราเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะปรากฏว่าเวลมอนเนี่ยดูนะครับ มันจะเลเวลมอน มันจะโชว์อยู่ตรงเนี้ย ซึ่งไอ้หมีป่าเนี่ยมันเลเวลหก ตอนนี้เลเวลตัวละครผมคือยี่สิบหก ถ้าเลเวลมันห่างกันเยอะๆมากขึ้นนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ หรือถ้ามันห่างจนระดับที่เกินเพดานแล้ว เราก็จะตีแล้วไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ยังได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ บวก ห้าสิบสอง เห็นไหมเมื่อกี้ ทำให้ครบสามรอบยาวๆเลยนะครับ ในส่วนของภารกิจนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะทำภารกิจไหน ซึ่งภารกิจที่มีความสำคัญรองลงมาผมว่าตัวแป้งวาวับเนี่ย ตัวนี้ก็จำเป็นมากนะครับในการตีบวกของเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของน้ำอมฤตก็จำเป็นเช่นกัน อันที่ไม่ค่อยจำเป็นเลยหรือข้ามไปได้เลยก็คือในส่วนของคัมภีร์ตัวนี้ คัมภีร์วาร์ปนะครับ เราหาซื้อได้นะ ตามพ่อค้า เอ็น พี ซี ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องทำ quest ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังเหลือภารกิจประจำวันในส่วนของตรอกหลังปราสาทบิชอนให้เราทำอีก ซึ่งหลังจากเราทำหุบเขาแปะก๊วยเสร็จแล้วนะ ให้เรามาทำต่อในส่วนของตรงนี้ แต่ทีนี้เขาจำกัดภารกิจประจำวันตรงนี้ไว้ที่ สามสิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นพอเราเลเวลสูงมากขึ้นมากขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องเลือกนะครับ ไม่สามารถวิ่งได้ทุกภารกิจนะ เพราะฉะนั้นพอหลังๆมาเราจำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของการทำภารกิจ ให้เลือกโลหะทมิฬเนี่ยเป็นลำดับแรกเลยนะครับ อย่าให้พลาด ของชิ้นนี้มีความสำคัญมากที่สุดแล้วในเกม อ่า ครบแล้วนะครับ เราก็กดรับ quest ธรรมดานี่แหละ เราก็กดต่อเลยนะครับ มันก็จะ run ต่อให้เลยนะครับ ตีครบ สี่สิบ ตัว โลหะทมิฬจะอยู่จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ โลหะทมิฬเนี่ย ตรงนี้นะ ซึ่งมีความจำเป็นมากๆในเกมนะครับ ในการตีบวกของ เห็นไหมครับเนี่ย อย่างสมมุติเราจะตีอาวุธเนี่ย เป็นระดับสาม ระดับสี่ มันใช้เยอะมากเลยนะ เห็นไหม อันนี้คืออาวุธเขียวธรรมดานะครับนี่ อาวุธกากๆ มันจะแบ่งเป็นสีเขียว สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีทอง ซึ่งสีทองเนี่ยคืออาวุธ อาวุธสุดยอดเลย แล้วดูสิครับ เห็นไหม การตีบวกเนี่ยใช้สี่ล้าน เห็นไหมครับว่าตัวนี้มีความจำเป็นมากๆเลยนะในเกม เพราะฉะนั้นถ้า quest diary quest ไหนได้โลหะทมิฬเนี่ย ให้วิ่งไปทำ quest นั้นก่อนนะครับ อย่าให้พลาดเลย เก็บให้ครบนะครับโอเค สำหรับในส่วนของภารกิจประจำวันก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย